สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนก็กลับมาเจอเจนอีกแล้วนะคะที่ ATH Channel บน YouTube ก็สิ้นสุดกับการรอคอยสักทีนะคะ เพราะว่าช่วงนี้นะคะคือปีใหม่แล้วนะคะ เย้ ตอนนี้นะคะทุกคนน่าจะฉลองปีใหม่กันอยู่แน่เลยใช่ไหมคะ แต่วันนี้นะคะเจนมี favorite product มาฝากค่ะของประจำปี 2015 นะคะ เป็น product hair นะคะ 5 ตัวเลย ถ้าเพื่อนๆอยากรู้แล้วว่ามีอะไรบ้างที่เจนชอบในปีที่ผ่านมานะคะ ก็ไปดูกันเลยค่ะ ผลิตภัณฑ์ตัวแรกที่เจนจะพูดถึงในวันนี้นะคะ เจนขอพูดถึงแชมพูและ conditioner ก่อนเลยค่ะ คือ 2 ตัวนี้เลยค่ะ Dove Volume Nourishment นะคะ ต้องบอกเลยว่าชอบมากนะคะ เป็นยาสระผมที่ชอบที่สุดเลยในปีที่ผ่านมานะคะ ขอบอกกันเลยว่าโดยเฉพาะแชมพูของเขานะคะ มันเป็นเนื้อเจลแบบใสค่ะ คือปกติแล้วเนี่ยสาวๆจะคุ้นเคยว่า Dove เนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีเนื้อค่อนข้างเข้มข้นใช่ไหมคะ มันเลยจะเหนียวนิดนึง แต่ตัวนี้นะคะเป็นเนื้อเจลแบบใสเวลาสระแล้วนะคะ จะรู้สึกว่าเบาสบายหัวมากเลยค่ะ และ 2 ตัวนี้นะคะ เวลาใช้คู่กันเนี่ย ผมนะคะก็จะพองโตดูมี volume มากเลยค่ะ ก็เลย love ที่สุดเลย ตัวต่อมานะคะไม่พูดถึงไม่ได้แล้วค่ะ คือเจ้าตัวนี้เลยค่ะ TONI & GUY นะคะ Sea Salt Texturising Spray นะคะ คือเจ้าตัวนี้เจนชอบมากเลย เพราะว่ามันนะคะจะทำให้เจน styling ผมง่ายขึ้นค่ะ และอีกมีอีกวิธีนึงนะคะ เวลาเจนฉีดฉีดเวลาผมหมาดๆเนี่ย แล้วเจนไดร์นะคะ ก็จะได้แบบ texture เหมือนเราไปทะเลไปเที่ยวทะเลนะคะ หรืออีกวิธีนึงนะคะ คือเจนจะฉีดนะคะ และใช้นิ้วของเรานะคะ บิดเป็นเกลียวนะคะ มันก็จะได้เป็นลอนเบาๆเบาๆแบบว่าดูสวยเซอร์นะคะ ก็เป็นอีกลุคนึงนะคะ เป็นกิมมิคเท่ๆค่ะ หลังจากเจน styling ผมเสร็จเรียบร้อยนะคะ เจนต้องใช้เจ้าตัวนี้เลยค่ะ TRESemme Extra Hold Hair Spray นะคะ ปกติแล้วเนี่ยเราจะเจอสเปรย์ฉีดผมที่เวลาฉีดเนี่ย มันจะแข็งโป๊กเหมือนคุณหญิงป้าเลยใช่ไหมคะ ต้องบอกเลยค่ะว่าเจนรับไม่ได้จริงๆ แต่เจ้าตัวนี้นะคะ ฉีดแล้วเนี่ยจะทำให้ผมเบาสบายดูสวยนะคะ และที่สำคัญนะคะ อยู่ทรงตลอดทั้งวันและไม่กระจุยกระจายไปไหนแน่นอนค่ะ ต่อมานะคะเจนขอพูดถึงผลิตภัณฑ์บำรุงผมกันบ้างดีกว่าค่ะ ตัวที่เจนชอบที่สุดนะคะ ในปีที่ผ่านมาคือตัวนี้เลยค่ะ Daily Hair Vitamin ของ Dove นะคะ เป็นวิตามินในรูปแบบแคปซูลค่ะ คือมันนะคะจะทำให้ผมที่แห้งเสียแตกปลายนะคะ กลับมานุ่มสลวยนะคะ และที่สำคัญนะคะใช้ง่ายมากอีกด้วยค่ะ ก็คือใช้วันละ1แคปซูลนะคะ หลังจากเราสระผม และสามารถนะคะพกพาใส่กระเป๋าไปเที่ยวต่างจังหวัดก็ได้ด้วยนะคะ ตัวสุดท้ายนี่นะคะ เป็นตัวที่สำคัญมากเลยค่ะ เพราะว่าเราต้องเจอทั้งที่ม้วนผมที่ดัดลอนหรือว่าไดร์ใช่ไหมคะ พวกนี้นะคะจะทำให้ผมเราเนี่ยเสีย เพราะฉะนั้นนะคะจำเป็นมากเลยค่ะที่ต้องใช้ตัวป้องกันความร้อนนะคะ และตัวที่เจนชอบมากที่สุดเลยคือตัวนี้เลยค่ะ TRESemme Heat Tamer Protective Spray นะคะ ตัวนี้นะคะจะป้องกันผมเราไม่ให้แห้งเสียจากเครื่องทำความร้อนนะคะ มันเลยจำเป็นนะคะสาวๆทุกคนคือเจนขอย้ำนะคะ ว่ามันจำเป็นมากเลยค่ะ ทุกคนต้องมีไว้นะคะ ทั้งหมดนี้นะคะก็เป็น Top 5 Hair Product ที่เจนชอบในปีที่ผ่านมานะคะ ถ้าเพื่อนๆนะคะสนใจผลิตภัณฑ์ตัวไหนนะคะ ก็สามารถกดดู description box ข้างล่างนี้ได้เลยนะคะ มีรายละเอียดทุกอย่างเลยนะคะ ต้องบอกนะคะว่าชอบจริงๆนะคะ แล้วถ้าเกิดเพื่อนๆนะคะ ยังไม่ได้ subscribe ATH Channel นะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe ATH Channel กันเยอะๆนะคะ จะได้ไม่พลาดอะไรดีๆไปนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบาย